สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ วันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ ขึ้นสินค้ากันเรียบร้อยค่ะ แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อุปกรณ์ไดมิดานีน่าตัดหน้าแล้วก็ผานไถ ซี เอ็ม พี ใหม่นะคะ ปลายทางค่ะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยที่จังหวัดเชียงราย อำเภอพญาเม็งรายนะคะ คุณพี่หัวและครอบครัวค่ะ ไว้วางใจ โอนจองสั่งซื้อสินค้าไว้ คันนี้โอนจองจบออนไลน์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองเชียงรายมากๆค่ะ ท่านใดที่มองหานะคะ แทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ